ตอนนี้คือการท่าคือเปิดสมัครงานหรือยังถามก่อน
ต้องบอกว่าเร็วๆนี้ค่ะ
อยู่บูธ AOT การท่าเลยนะคะ นี่คือ HR ของการท่ามาเองเลยค่ะ สวัสดีค่ะนะงานประเภทไหนอะไรยังไงแบบยับยับนิดนึงได้ไหม
จะบอกว่ารอบนี้ค่ะAOT อ่ะเปิดรับค่อนข้างเยอะเป็นแบบหลายร้อยอัตราเลย แล้วก็ทั้ง 6 สนามบินเลย รวมทั้งของHead Office ด้วย มีทุกสนามบินสุวรรณภูมิ ดอนเมืองภูเก็ตเชียงใหม่เชียงรายหาดใหญ่มีหมดเลย
โอ้ my god หลายร้อยอัตราคำนี้จริงเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ก็จะเปิดรับพร้อมกันทั่วประเทศใช่ค่ะ
ใช่ แล้วจริงๆ เปิดทุกปีไหมฮะ
จริงๆแล้วการท่าไม่ได้เปิดรับทุกปีค่ะ
อ่าอ่า
แต่ว่ารอบที่ผ่านมาอย่างของปีที่แล้วอ่ะเราเปิดรับสองรอบนะคะ
อืม
แล้วก็ในปี 68 เนี้ยเราเว้นวรรคไป แล้วก็เดี๋ยวในปี 69 ก็น่าจะประมาณเดือนหน้าเป็นต้นไป ก็รอติดตามได้ที่เว็บของเราอะค่ะ เว็บ Airport Thai หรือจะติดตามทางหน้า Facebook ก็ได้ รวมถึง Facebook
ถูก
ของครูดิวด้วย
เออ นี่ยืนยันเองนะคะว่านี่จะข่าวอะไรแรก
ใช่ จะเป็นคนแรก ๆ เลยที่เดี๋ยวทาง AOT จะ แอบขออนุญาตโฆษณาให้เราด้วย
<laughs>